5 ราศีเริ่มต้นปีด้วยความราบรื่น ปังมาก งานเงิน ความรัก ปีมังกรนี้เตรียมรับทรัพย์ก้อนโตถูกรางวัลใหญ่ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีเริ่มต้นปีด้วยความราบรื่น ปังมาก งานเงิน ความรัก ปีมังกรนี้เตรียมรับทรัพย์ก้อนโตถูกรางวัลใหญ่ ได้แก่ ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม ชาวราศีเมษที่ผ่านมา 6-7 ปี ถูกดาวมฤตยูทับ ทำให้คนที่เกิดราศีนี้ดวงชะตาเหมือนโดนวิบากกรรมซัดถาโถม บางคนชีวิตแย่ ปัญหาชีวิตเยอะ สูญเสียคนรัก สูญเสียครอบครัว สูญเสียงาน สูญเสียเงินจำนวนมหาศาล จากที่ไม่เคยป่วยหนักก็ป่วยหนักจนแทบจะเอาตัวไม่รอดก็มี แล้วหลังจากที่ดาวมฤตยูย้าย ราหูก็มาอีก แถมดาวพฤหัสก็มาทับเล็ง ซึ่งก็บอกว่าดี แต่ว่ามามีราหูอีก เรียกว่าโชคซัดกรรมซัด ราศีเมษพอสมควร แต่ตอนนี้เป็นข่าวดี ราศีเมษได้พ้นวิบากกรรมแล้ว นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจะดีมาก ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ราศีมังกรช่วงที่ผ่านมาก็หนักพอสมควร ราศีมังกรโทษทุกเรื่องสุขภาพ การเงินและมิตรสหาย แต่ตอนนี้ได้พ้นเคราะห์โศก เพราะตอนนี้ดาวเสาร์ได้ย้ายออกไปได้ระยะหนึ่งแล้ว พร้อมกันนั้นดาวพฤหัสบดียังอยู่เรือนกัมมะ ซึ่งเป็นราชาโชคของราศีมังกร ถือได้ว่าผู้ใหญ่จะให้คุณในด้านของหน้าที่การงานกับราศีมังกร ก็มีเกณฑ์ไปถึงการได้บ้าน รถ อสังหาริมทรัพย์ ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 18 ตุลาคม ถึง 16 พฤศจิกายน ชาวราศีตุลงานขยับขยายพบสิ่งใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นปี มีทิศทางของการเงินโชคลาภที่ค่อนข้างดี ด้านความรักคนโสดมีเกณฑ์ไปได้ดีกับคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่ ราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 17 ตุลาคม ชาวราศีกัน ดาวร้ายๆไม่เป็นประเด็น สามารถรื้อฟื้นปัดฝุ่นงานเก่าๆออกมาสานต่อได้ และส่งผลดีในช่วงนี้ ความรักก่อตัว เริ่มต้นจากเพื่อนๆ คนใกล้ตัว ราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม เส้นทางดาวยังคงต่อเนื่องจากปลายปีที่แล้ว โดดเด่นเพิ่มขึ้นในเรื่องของตัวช่วย คนคอยผลักดันให้เข้าใกล้ความสำเร็จรายได้ การเงินดีจากแดนไกล หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ